คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงข้างบ้าน
กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม อพอลโล 11 นะจ๊ะ อ่ะไม่ใช่ 11 ด้วยอพอลโลเฉยๆนะโอ้โห เราเอาทุนมาอยู่ 480 กว่าบาทนะวันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าให้สวยไหมโอ้โหไม่สวยเลย ไม่เป็นไรครับผมวันนี้อ่ะโอ้โห 1,500 ไม่ซื้อยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ที่ระลึก เทอร์โบไป เกมนี้มันช้านะต้องเทอร์โบ40 บาทไปครับผม10มาโอ้โห scatter มาบังทำไม อีกหน่อยนะอีกหน่อย อุ้ย โอ้โห10มาสวยครับผม10ต่อลงอีกเอ้ยถ้วย คนโท อะไรสักอย่างนั่นแหละ ไปแล้วครับคูณ3ขึ้นไปแล้วคูณ4ต่อไหมไม่ต่อครับผม64 บาทรอบนี้ อุ้ยวายมาอะไรเอ่ยอะไร โอ้โห มางี้ ไปอีกครับผมไป มาเรื่อยๆเลยโอ้โห อุ้ย scatter เข้าเฉยเลย เข้าแล้วครับผม scatter แรกของเรามาโอ้โห5ตัวด้วย ไปครับผม14รอบนะกับคูณ3 6 9 12แล้วก็15นะจ๊ะ ไปมันจะให้เราเท่าไหร่ไปดูขอเคหน่อยขอเคแถวแรกหน่อย โอ้โหเสียดาย อีกหน่อยเถอะไปอีกหน่อยเถอะนะ เฮ้ยเงียบแล้วเด็ อย่าบอกนะว่าไม่ให้ ยังมีอยู่ยังมีลุ้นอยู่ครับผมยังได้อยู่ เอสวยครับผมอย่างนี้ดิ ขึ้นวายมาครับผมต่อได้ไหมต่อได้เปล่า ไม่ได้ด้วยโอ้โหวายมาเสียฟรีเลย อุ้ย162 บาทไปครับผมรอบนี้ อุ้ย สวย ไปต่อไปต่อโอ้โหเอมา เฮ้ยมีลุ้นครับผมมีลุ้นอยู่ขอเคสวยๆหน่อยแถว2 A ไอเค ไอเค ไอ นั่นแหละ โอ้โห อีก7รอบสุดท้ายครับเรายังได้300อยู่เลยเสกมาอีกแล้ว เสกอะไรคะ ได้อยู่ครับผมเสกนี้ได้อยู่ ได้คิวครับผม ไม่ต่อด้วย โอ้ยนอ จงเฮ็ดยังจังซี่อะนะ โอ้โห ดูมัน โอ้โหไม่เข้าเลยเงียบแล้วครับผมตอนนี้เงียบแล้วนะ เสกอีกแล้วครับผมรอบสุดท้ายเสกของเราไว้ได้อยู่นะ แต่เท่านี้โอ้โห400ไปเลย468 บาทครับผมก้อนนี้ โอ้โห90ไปขอ A สวยๆหน่อย A แถวแรกหน่อย A แถวแรกหน่อย นั่นอีก100ไปครับผม ไปอีกนิดนึงโอ้โหเงียบแล้ว รอบสุดท้ายไม่ให้ไหม ไม่ให้นะรอบสุดท้ายของเรา 1,147 บาทนะรอบนี้ ไป50หมุนหน่อย อีกหน่อยเถอะ โอ้โหอย่างเงียบเลย เอ้ยอย่าทำงี้สิใจคอไม่ดีนะ โอ้โหเป็นม้านินมังกรเลย ดูมัน โอ้โหคิว เสกมาผมเสกอะไรเสกอะไร ได้อยู่ครับผมอย่างนี้ โอ้โห เฉียดหัวไปนิดเดียว ซื้อไปเลย750 บาทรอบนี้ เอาเอ้ยย่า5 ตัวครับผมรอบนี้อีกตัวมาไหมอีก1ตัวอีก1ตัวอีก1ไม่มาครับผม เหมือนเดิมนะครับผม14 รอบนะ ใครสนใจอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วกด ปักหมุดด้วยเพื่อคราวหน้าเรามาเจอกันอีก และข้อสำคัญเลยอย่าลืมอยากตามมาเล่น คลิกลิงก์ใต้ปักหมุดครับผมรออยู่นะรออยู่มาเลย มันจะแจกก็เราหมดตัวรอบนี้แล้วแหละ ถ้าไม่แจกนะ โอ้โห ไอโล่พร้อมดาบมานี่ไม่น่าลุ้นเลยอะ สวยๆหน่อยสวยๆหน่อยเอา มาสวยอยู่ครับผมรอบนี้ ลงโอ้โหเป็นคนโทรโอ้ยสวยดิรอบนี้สวยดิ พอแถว3ไอ้ดาบโล่มาเลย ยังไม่มาด้วย โอ้โหได้สเก็ตเอ้ยได้วาย อุ้ยสวยครับผมรอบนี้คูณไปดิ2,800 โอ้โห รางวัลก้อนโตก้อนแรกของเราครับผม จากการห่างหายไปนาน 4,086 บาทเลยนะเฮ้ย นักผมเจ็บบ่า เฮ้ย โอ้โห อย่างเงียบนะได้แล้วอย่างเงียบเท่านี้นะ อีก อุ้ยไหวสวยครับผมไหวสวยอย่างนี้ดิ ขอแถวแรกหน่อยขอมงกุฎดอกยะไม่มาด้วย ต่อผมรอบนี้เท่าไหร่327 บาทนะ อุ้ยเจมาสวยครับผมไปอีกครับขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอ้โห น่าเสียดายแล้วกัน อุ้ยไปครับผมไปเรื่อยๆเอา10มา โอ้โหขอ10หน่อยขอ10ไม่ก็คิวแถวแรก เอาอะไรอย่างนี้ดิต่อ10ได้ครับผมสวยอยู่สวยอยู่ นั่นแหละเอ้ย42 บาทไป ไหม อีก90 บาทไป เอ๊ะนะโอ้โหไม่เป็นไรครับผมก้อนโตอีกแล้วมาอีกก้อนละ225 บาทนะรอบนี้ แปลกป่ะเนี่ย บอกนะว่าหมดเท่านี้แล้วนะ โอ้ยได้อยู่เล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับผมรอบนี้ นั่นแหละนั่นแหละ ไปเรื่อยๆครับผมแตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆเอาเรื่อยๆอีกแล้วอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีกscatter 139 บาท อุ้ยเสียดาย เสียดายมงกุฎ โอ้ยสวยอย่างนี้ดิ75 บาทไปครับผมต่อไหมคิวอีกแล้ว ขอคิวแถวแรกเลยคิวแถวแรกเลย อุ้ยสวยอย่างนี้ดิ ไปอีกครับผมมงกุฎก็มาไหมไม่มาเหมือนเดิมไม่เป็นไรครับผมได้รถม้าไปดิรอบนี้ อีก600ไปครับผม ขึ้นเรื่อยๆแล้ว อีกหน่อยคิวโอ้โห เสียดายคิวไม่มาแถวแรก ไปครับผมก้อนโตอีกก้อน 1,584 บาทโอ้ย ใจคอไม่ดีเลยเว้ยวันนี้ อุ้ย สวยครับผมสวยดิอย่างนี้ เอ้ยวายมาอีกแล้วครับผมไปอีกเลยไปเลย อย่าหยุดเท่านี้นะขึ้นหมื่นเลยไหม อุ้ยสวยดิ148 บาทเคแถวแรกขอเคแถวแรกเคโอ้โห ควยเอ้ยคิว <laughs> ขอโทษครับขอโทษขอโทษ 286 บาท คนโทรก็มาเพิ่มครับผมอย่างงี้ดิไปเรื่อยๆ โอ้เฮ้ยเจ บักห้าควงไปครับผมหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห 6,762 บาทสวยแน่นอน ลืมนะครับผมใครสนใจอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยอยากตามก็ปักหมุดนะปักหมุดอย่าสุดท้ายแล้วไม่ท้ายสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ